สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่พาสานนะคะ ในตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์ เป็นจุดรวมของแม่น้ำทั้งหมดเลยนะคะ ปิงวังยมน่าน อันทางนี้น่าจะเป็นแม่น้ำปิงเนาะ ส่วนทางนู้นน่าจะเป็นแม่น้ำน่าน บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปชมกันค่ะ
มันเดินขึ้นไปข้างบนได้
อ๋อ
ข้างบนมันมีทางเดิน
ไม่น่าหันหน้ามา
ให้เดินขึ้นไป
เดี๋ยวเราดูตรงนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบนว่าบรรยากาศรอบๆเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลย
ไป <laughs>
ตรงนี้มันจะเป็นจุดรวมเลยค่ะ อย่างที่เราเคยเรียนแบบสมัยประถมเนาะ จะเป็น แม่น้ำเจ้าพระยาจะมี แม่น้ำสี่สายมารวมกันก็คือปิงวังยมน่าน
อืม
นะจุดตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่แบบแม่น้ำเข้ามารวมบรรจบกันพอดี เมื่อก่อนตอนเรียนก็จินตนาการไม่ออกว่า <laughs> มันจะมารวมกันยังไง แต่จากดูลักษณะแล้วก็เหมือนกับว่ามันพุ่งมาชนกันเนาะ
ขึ้นไปข้างบนนะมันน่าจะดูได้เนาะ
ได้ คือตอนนี้อยากเดินขึ้นไปว่าแต่รู้สึกว่าแบบ อากาศมันร้อนมาก ตอนที่เรามานี้ประมาณ กี่โมงแล้วเนี่ย บ่ายโมง บ่ายโมงกว่าๆบ่ายสองบ่ายสองครึ่งแล้ว อากาศกำลังแบบ สบายมากเลย
เหรอ
<laughs> อากาศดี
อากาศร้อนสบาย
อากาศดี ดีที่ไม่ตาย แล้วก็ทั้งมุมฝั่งซ้ายนี่จะมี ไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าแม่ทับทิมหรือเปล่านะคะ เพราะว่าปกติในตัว นครสวรรค์เนี่ยเขาจะนับถือเจ้าแม่ทับทิม แล้วฝั่งขวา ก็จะเป็นตึกรามบ้านช่อง คือมอง วิวดีอะเอางี้ดีกว่า ตรงนู้น ถ้ามองไปทางนู้นจะ มีศาลาแต่ว่า ไม่รู้ว่าให้ลงไป ได้หรือเปล่า น่าจะลงได้แหละ เพราะว่าเหมือนเหนื่อยเดิน กันไม่หวัดไม่ไหว เนี่ยค่ะ ตรงนี้เราจะมองเห็นชัดเลย จะมองเห็นเส้นทางที่น้ำมา ฝั่งทางนู้นน่ะ ฝั่งทางนู้นน่าจะเป็นแม่น้ำน่าน ฝั่งทางนี้น่าจะเป็นแม่น้ำปิง ส่วน วังกะยมน่าจะอยู่ฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวเราลองไปดูกันค่ะ มีรูปปั้นไอ้เข้ด้วยเพิ่งเห็น
อืมโอเคขึ้นบกนู่นน่ะ
นึกว่าตัวจริง ใช่ตัวใหญ่ๆขนาดนั้นก็มี ตรงนี้น่าจะเป็น จุดสูงสุดเนาะที่เราขึ้นมาตรงนี้
ที่อยู่ข้างบนด้านบน
พาสานนี้เท่าไอ้ที่อ่านดูประวัติดูก็คือเขาทำแบบว่าให้เอามาสานกันเหมือนกับว่า เส้นทางของแม่น้ำอะที่มันมาบรรจบกันอะเป็นเส้นสายอะไรเงี้ยรวมกันก็เลยตั้งชื่อเป็นว่าพาสานเดี๋ยวเราแอบไปดูตรงนู้นดีกว่าเดี๋ยวค่อยๆเดินไป วันนี้คน
มัน ไปได้หลายคนปะ
ก็น่าจะได้หลายคนนะ
ชื่อเนาะ
มันไม่ลื่นเพราะเขาทำไม้ตีไม้ขัดไว้แล้วล่ะ นู่นถ้าเรา กล้องแพนไปจะเห็นตรงฝั่งนู้นนะคะจะ มีเส้นแม่น้ำอีก เราไปดูอีกชั้นหนึ่ง จริงๆมันก็ เหมือนไม่ได้มีอะไรเนาะเหมือนแบบ
มีสองชั้น
มีสองชั้น
ซ้อนกัน
ก่อนหน้านี้ช่วงที่แบบทำแรกๆก็น่าจะนี่เนาะ
อืม
คนน่าจะเห็นทำไมเดินท่าเดินลุก
<laughs> กลัว
<laughs>
ไม่น่ากลัว
มันอะไรนะมันโยกเยกโยกเยกหน่อยเนาะ
มันเหมือนมันโคลงเคลงได้ มันอยู่ในเรือ
ถ้าคนไม่เคยนั่งเรือก็อาจจะเวียนหัวเหมือนกันเนาะ
อืม
เหนื่อยเดินได้เหนื่อยอยู่เพราะว่า กว้างอยู่ยาวอยู่เหมือนกันนะเส้นทางที่ให้เดินอะ แต่ตรงนี้เขา ไม่ได้เขียนบอกไว้ว่า ระยะทางมันยาวเท่าไหร่ แต่ถ้าใครแบบอยากจะมาถ่ายพรีเวดดิ้งหรืออะไรพวกนี้ก็น่าจะสวยอยู่เนาะ
ใช่สวยอยู่แสงลอดมาสวย
มีแสงสวยอยู่ แต่ ไม่เหมาะสำหรับที่แบบว่า คนไม่ชอบนั่งเรือหรืออะไรพวกเนี้ย มีความรู้สึกว่ามันแบบโคลงเคลงโคลงเคลงโคลงเคลง
เดินแล้วมันโคลงเคลงได้
แต่โครงสร้างมันก็ดูเป็นโครงสร้างเหล็กทั้งหมดนะ
ไปทางไหน
ข้างล่างมีไหม
ข้างล่างก็มีข้างล่าง
นะเขา มีทางลงข้างล่างเราไปดูข้างล่างเลย ว่าเขาเป็นแบบว่ามี story อะไรของที่นี่หรือเปล่า เพราะว่าโดยปกติแล้วเวลาที่สร้างอะไรที่
เขาน่าจะมีประวัติ
ใช่ ที่เขาทำแลนด์มาร์กอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีประวัติให้เราดู อะไรเหมือนกันเออจริงๆด้วยตรงเนี้ย สวยเนาะ
เข้าไปได้ปะ
อ๋อเข้าไปดูโมเดลได้ไหม แอบไปดูโมเดลหุ่นจำลองทางนี้ นี่
นี่ไงเจ้าแม่กวนอิม
นี่
สามปาง
อ๋อตรงนี้เป็นหุ่นจำลองเจ้าแม่กวนอิม
อันนี้คือตรงไหนเนี่ยที่ตั้งอยู่ตรงไหน
ไม่รู้อะว่าสร้างแล้วหรือว่าเป็นโมเดลที่จะกำลังจะสร้างใหม่
เหมือนยานอวกาศไหม
อืมใช่
<laughs> เหมือนยานอวกาศเลย
ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นต่อ
เดี๋ยวนี่เขาเป็นโมเดล ฉายภาพเหรอ
ลองดูลองกดดูไหม
มีสถานที่เที่ยว
ใช่ เนี่ย มันเป็นวิชวลที่แบบว่าให้ดู
ดูเมื่อกี้ได้ไหมว่าดูว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วก็
ก็อันเนี้ย เขาไม่ได้บอกอันเนี้ย อ๋ออันนี้เขาจะบอกว่าศาลหลักเมือง ระยะทางจากณจุดเนี้ย ไปถึงศาลหลักเมือง จะเท่าไหร่
อ๋อคือสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ ตัวเนี้ย ที่เมื่อกี้ที่บอกอะที่มีเหมือนมีจระเข้อยู่ที่แม่บอกว่าน่าจะเป็น
เออ ใช่เจ้าแม่ทับทิมจริงด้วย
ศาลเป็นเจ้าแม่ทับทิมจริงๆแล้วก็ตรงนี้มี นี่มีแนะนำ
หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค
วัดช่องแคมีวัดช่องแคหลวงพ่อแล้วก็หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเดี๋ยวเผื่อ EP หน้าๆเนาะเดี๋ยวจะลองพาไปดูทาง
อืม
วัดหนองโพ เดี๋ยวดูดิตรงอื่นมีไหม วัดศรีอุทุมพร เคยเห็นป้ายอยู่แต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนอันนี้ยังไม่เคยไปเหมือนกัน แล้วก็อันนี้อยู่ในตัวเมืองทั้งหมดอันนี้เป็นรูปหลวงพ่อเดิมอันนู้นมีอะไรอะลูก
อันนู้นอะไรลูก
เราไปดูนะเอาไปดูอันนู้นก่อน
สายแม่น้ำ
อ๋อเมื่อกี้ที่เราสงสัยไง
นี่ไงปิงวังยมน่านเจ้าพระยา
เมื่อกี้เราดู
เฮ้ยมีเสียงด้วย
อ่ะ เขา
แม่น้ำปิง แม่น้ำสายสำคัญของประเทศไทย มีต้นน้ำอยู่ที่ดอยเชียงดาวในอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่
เราดูตรงนี้ได้
ไหลลงทางใต้ผ่านจังหวัดลำพูน สายน้ำไหลอยู่ในหุบเขาระหว่างทิวเขาธงธงชัยกลาง กับทิวเขาขุนปันน้ำตะวันตก ผ่านเขื่อนภูมิพลที่จังหวัดตาก
อืม
ก่อนที่จะไหลรวมกันกับแม่น้ำวังที่อำเภอบ้านตาก
อ๋อดูตรงนู้นก็ได้ตรงนี้ก็ได้
และไหลลงใต้ผ่านจังหวัดกำแพงเพชร แล้วบรรจบกับแม่น้ำน่านที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ และจากจุดนี้ไปเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยา โดยแม่น้ำปิงมีความยาวทั้งสิ้น 658 กิโลเมตร
อือฮึ
อืม
สวยใช่ไหมเดี๋ยวเราลองดู
พูดถึงแม่น้ำปิง
แม่น้ำปิง แม่น้ำสายสำคัญของประเทศไทย มี
นี่แม่น้ำปิงแล้ว อ่ะแม่น้ำวัง อันนี้เป็นแม่น้ำวัง
แม่น้ำวังเป็นแม่น้ำที่สั้นที่สุดในแม่น้ำแควสี่สายของแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
จุดกำเนิดต้นน้ำมาจากทิวเขาผีปันน้ำในเขตอำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ไหลผ่านอำเภอแจ้ห่ม อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง
โมเดลอันนี้สร้างไปแล้วหรือยังคะ ตรงไหนเอ่ยมันอยู่ตรงไหน ตรงลานจอด โอ้ อ่ะไม่ไปเข้าหรอก
อ๋อโมเดลตัวนี้เหรอกำลังจะสร้างเพิ่ม
อ่ะ โอ้ตรงนี้ออกมาได้พอดีเลย นี่เราก็เดินพาเที่ยวจนทั่วแล้วนะคะ EP ต่อไปเราจะพาไปไหนต้องรอติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้อยหน่าพาเที่ยวด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ